สวัสดีครับ พบกับพี่หมีบัญชีน่ารู้นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในซีรีส์ของการวิเคราะห์งบการเงินกับ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ กับการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินใน สาม อัตราส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับ หรือ operating performance นะครับ เป็น profitability นะครับ เป็นความสามารถในการทำกำไรนะครับ แล้วก็ financial risk นะครับ ก็คือความเสี่ยงทางการเงินนะครับ ในวันนี้ก็จะมี สาม อัตราส่วนนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่อัตราส่วนแรกนะครับ การวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราดูเรื่องของการเอาสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ ไปดูว่าเราเอาสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยไปสร้างให้เกิดรายได้เนี่ยประมาณกี่เท่านะครับ ก็อาจจะเหมาะกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจของพวกทางด่วน หรือธุรกิจอะไรก็ตามที่ต้องลงทุนในตัวทรัพย์สินไม่หมุนเวียนเยอะๆนะครับสูตรก็คือยอดขายสุทธิหรือตัวรวมรายได้นะครับ ไปหารด้วยสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนถัวเฉลี่ยนะครับ การถัวเฉลี่ยก็คือเอา สินทรัพย์ ต้นงวดนะครับ กับสินทรัพย์ปลายงวดนะครับ แล้วก็หารด้วยสองนะครับ ก็จะออกมาว่าเราสามารถเอาทรัพย์สินไปทำรายได้ได้กี่เท่านะครับ ส่วนต่อมาเป็นอัตราส่วนที่ทุกคนใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็คือ asset turnover นะครับ อันนี้ก็คือเราเอาสินทรัพย์รวมทั้งหมดเลยนะครับ ในงบการเงินไปเทียบกับยอดรายได้นะครับ ว่าก่อให้เกิดรายได้กี่เท่านะครับ ของการ ใช้ตัวสินทรัพย์นะครับ อัตราส่วนต่อมาก็คือเราเอาไปเทียบกับทุนครับ ว่าเราใช้ทุนเนี่ยไปสร้างความสามารถในก่อให้การให้เกิดรายได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกมาเป็นเท่าเหมือนกันนะครับ สูตรก็คือเอายอดขายสุทธิหรือตัวรวมรายได้นะครับ หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นเฉลี่ยนะครับ ทีนี้เราจะใช้ยอดขายสุทธิหรือยอดตัวรวมรายได้ อันนี้ให้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ว่าในปีนั้นเรามีรายได้อื่นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรายได้อื่นเยอะๆ เราก็ควรไปใช้แค่ยอดขายนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องการดูรายได้หลักที่เกิดขึ้นจากธุรกิจนะครับ ส่วนรายได้อื่นๆเนี่ยมันเป็นพวกดอกเบี้ยรับ ซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของธุรกิจเราอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ยอดขายหรือเลือกใช้รายการรวมรายได้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนที่วิเคราะห์นะครับ อัตราส่วนต่อมาก็คือการวิเคราะห์ความสามารถในการทำกำไรนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับ ผู้ประกอบการก็มักจะใช้กันดูต่อนะฮะหรือเราเรียกว่า gross profit อ่า คุยกับนักบัญชีก็คืออะไรครับ จี พี นะครับ เราก็จะเอากำไรขั้นต้นคูณร้อยหารด้วยยอดขายสุทธิ หรือตัวรวมรายได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็มักจะใช้ตัวยอดขายสุทธินะครับ จะได้ไม่ต้องรวมรายได้อื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นการบอกออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเราสามารถทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นยอดขายร้อยบาท เรามีกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีกำไร สิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้ก็ทางผู้ประกอบการใช้กันดูเยอะนะครับ แล้วก็ควรดูเปรียบเทียบกับปีก่อนหรือคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าเราทำได้ดีหรือเปล่านะครับ อัตราส่วนต่อมาก็คือประสิทธิภาพในการทำกำไรจากการดำเนินงานนะครับ ก็คือตัวกำไรจากการดำเนินงานคูณร้อยหารด้วยยอดขายสุทธินะครับ ตรงนี้ก็ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับกำไรจากการดำเนินงานก็คือเอ่อเอากำไรขั้นต้นบวกรายได้อื่นหักพวกค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นกำไรจากการดำเนินงานนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าหลังจากที่เรามีกำไรขั้นต้นจากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าหนึ่งยอดขายหนึ่งร้อยเรามีกำไรขั้นต้นสิบห้าบาทหักไปแล้วเหลือ กำไรอยู่ที่ห้าบาทแสดงว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการขายบริหารอยู่ที่สิบบาทนะฮะตรงนี้เราก็สามารถดูในลักษณะของเชฟหรือหุ่นของงบการเงินเราได้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการขายมากไปไหมอ่าถ้าเปรียบกับคนก็คือเราอ้วนไปหรือเปล่าไขมันเราเยอะไปหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นตัวบอกได้นะครับจากการดู ความสามารถในการทำกำไรตรงนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ net profit นะครับก็คือตัวที่เราหักพวกดอกเบี้ยหักพวกภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอากำไรสุทธิคูณร้อยหารด้วยยอดขายสุทธินะครับอ่าหรือจะใช้รวมรายได้ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเรามีความสามารถในการทำกำไรสุทธิเท่าไหร่หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นอ่าถ้าเราจะเอาไปจ่ายปันผลนะคะก็จะโยกไปที่กำไรสะสมนะครับ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณมียอดขายหนึ่งร้อยบาทคุณหา net profit ออกมาแล้วเนี่ยได้ที่ห้าบาทก็แปลว่าคุณมีความสามารถในการทำกำไร ตัว net profit เนี่ยอยู่ที่ห้าบาทจะต่อยอดขายหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวต่อมานะครับเราไปเป็นการดูว่าอัตราผลตอบแทนต่อการใช้ทรัพย์สินนะครับก็คือตัว อาร์ โอ เอ นะครับก็คือเอากำไรสุทธิคูณร้อยหารด้วยสินทรัพย์รวม ตัวเฉลี่ยนะครับก็จะเป็นการบอกว่า ตัว กำไรสุทธิเนี่ยเมื่อเอาไปเทียบกับสินทรัพย์แล้วเนี่ยเราสามารถทำกำไรออกมาได้คิดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ก็อาจจะดูตัวผลตอบแทนคาดหวังที่เราคิดว่าเราอยากได้นะครับของตัวเองไว้ก็ได้นะครับว่าเราอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เทียบกับปีก่อนนะครับว่าปีก่อนเราทำได้ดีหรือแย่กว่าหรือเราอาจจะไปเทียบกับคู่แข่งอย่างเงี้ยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ ใช้กำไรจากการดำเนินงานครับเมื่อกี้เอากำไรสุทธิอันนี้เราเอากำไรจากการดำเนินงานมาเทียบนะครับโดยที่ไม่รวมพวกภาษีเงินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคูณร้อยหารด้วยสินทรัพย์รวมเฉลี่ยนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าผลตอบแทนจากการใช้ทรัพย์สินในการทำกำไรจากการดำเนินงานนะครับส่วนถัดมาเป็นอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับหรือ อาร์ โอ ไอ นะครับก็คือเอา กำไรนะครับก่อนดอกเบี้ยกับก่อนภาษีเงินได้นะครับ คูณด้วยหนึ่งลบด้วยอัตราภาษีและหารเงินลงทุนถัวเฉลี่ยของเรานะครับก็จะบอกว่า ผลตอบแทนจากการลงทุนของเราเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็อยากให้มันมีอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับแปลว่าเราทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะเทียบกับ เงินเฟ้อผลตอบแทนคาดหวังที่ตัวเองคาดหวังไว้ผลตอบแทนจากการลงทุนเพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบก็ได้นะครับ อัตราส่วนสุดท้ายที่ใช้กันก็คือ อาร์ โอ อี ครับ ก็คือกำไรสุทธิคูณร้อยหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นถัวเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราสามารถทำกำไรให้กับผู้ถือหุ้น หรือเจ้าของกิจการเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งมากก็ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นส่วนที่แบงค์ใช้งานค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือ ดี อี ratio ครับ เวลาใครไปกู้แบงค์น่าจะเจอแบงค์ถาม ดี อี ratio คุณกี่เท่านะครับ ก็จะใช้สูตรว่าหนี้สินรวมหารด้วยสองของผู้ถือส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะบอกว่าคุณมีหนี้เป็นกี่เท่าของส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แบงค์เขาก็จะมีการกำหนดอัตราส่วนไว้นะครับ ถ้าใครต้องการกู้เงินก็ลองมาดูในงบการเงินตัวเองว่าของตัวเองกี่เท่านะครับ อันสุดท้ายเป็นการบอกว่ากิจการมี หนี้สินคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของสินทรัพย์นะครับ ซึ่งค่าอันนี้คือไม่ควรเกินหนึ่งนะครับ ก็คือเอาหนี้สินรวมหารด้วยสินทรัพย์รวมนะครับ ถ้าค่าตรงนี้เกินหนึ่งนะครับ ก็แปลว่ากิจการมีความเสี่ยงที่จะล้มละลายนะครับ หมายความว่า กิจการมีหนี้มากกว่าทรัพย์สิน ถ้าวันนี้ล้มก็คือขายสินทรัพย์หมดก็ไม่พอจ่ายหนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอัตราส่วนทางการเงินทั้งหมดนะครับ ที่เราเอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเห็นที่แบงก์จะใช้อีกบ่อยๆ ก็คือกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่ายและภาษีเงินได้หารด้วยดอกเบี้ยจ่ายนะครับ อันนี้ก็ดูว่าเรามีความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยคิดเป็นกี่เท่านะครับ แบงก์ก็ดูว่าเอ้คุณทำกำไรมาแล้วมีกำไรพอจะจ่ายดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับเราก็ต้องมารู้ข้อจำกัดของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะครับเขาบอกว่าอันแรกเราไม่ควรเปรียบเทียบข้ามอุตสาหกรรมนะครับ เพราะอาจทำให้เข้าใจผิดพลาดได้นะครับ เอ่อถึงแม้อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน แต่ว่าบางครั้งบริษัทเขามีรายละเอียด detail ย่อยที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องศึกษารายละเอียดที่เราเอามาเปรียบเทียบเป็นคู่แข่งเราให้ดีนะครับ ว่าคู่แข่งเขาทำเหมือนเราหรือเปล่านะครับ โครงสร้างต้นทุนทางการเงินเหมือนกับเราไหมเพื่อจะได้วิเคราะห์เปรียบเทียบได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าวิเคราะห์เพียงบริษัทเดียวอาจไม่พออาจจะต้องวิเคราะห์หลาย ๆ บริษัทมาเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินและการนำไปใช้นะครับแล้วเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเราจะมา แสดงตัวอย่างในการวิเคราะห์งบการเงินจากพวกบริษัทมหาชนให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เป็นคล้ายๆกับกรณีศึกษานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจพี่หมีบัญชีน่ารู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ